เอาล่ะสวัสดีทุกท่านก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปนี้กันผมขอถามคุณผู้ชมหน่อยครับว่าพวกคุณนั้นเชื่อมั่นในสมองตัวเองหรือเปล่าหรือไม่ก็ไม่เชื่อแหละเป็นว่าถ้าสำหรับใครก็ตามที่เชื่อมั่นในสมองของตนเองนั้นคุณต้องลองมาเล่นแบบนี้และแน่นอนวันนี้เราอยู่กันในแบบทดสอบ ไอ คิว กันอย่างที่คุณเห็นผมเข้ามาผมมี low ไอ คิว เออ ไอ คิว ระดับต่ำทำไมมันกระจอกขนาดนี้เออไม่ใช่จริงๆแล้ว ไอ คิว ผมก็สูงอยู่นะถ้างั้นเรามาดูด่านแรกกันเลยไม่สิตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านสองนะคือเข้าเกมมันจะมีให้คุณเลือกคุณนะเป็นว่าไว้คุณเข้าคุณก็รู้เองนะถ้างั้นด่านนี้ก็ผ่านง่ายๆเอาล่ะผ่านไปขึ้นด่านสาม ด่านสามนี้เออถ้าใครไม่ผ่านผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคุณเพียงแค่กระโดดข้ามไป ง่ายๆเท่านี้เอง นี่แหละ easy จะตาย นี่มัน ไอ คิว ของคนน้อยชัดๆเมื่อคุณผ่านคุณก็จะได้ค่า ไอ คิว มาด้วยนะ และตอนนี้ค่า ไอ คิว ผมนั้นอยู่ที่สาม เอาละมาด่านนี้ คลิกที่ปุ่มนี้เพื่อเป็นการเปิดประตู เชื่อได้ไหมเนี่ยถ้างั้นเรากดคลิกไปโอเคเราสามารถเชื่อเขาได้ คือมันง่ายจะ ง่ายจริงๆนะเนี่ยทำไปเล่นไป คือไม่ได้ทดสอบสมองเลย หาทางออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้ อันนี้ก็ยิ่งง่าย เข้ามาทางขวาซ้าย อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทางนี้ก็ทางตันโอเคเริ่มไม่ง่ายแล้วทางนั้นก็ตรงนี้น่าจะตันนั่นไงว่าแล้ว ด้านซ้ายตรงนั้นก็โอเคด้านซ้าย ตรงนี้ และ ผมว่าน่าจะทางนี้นะซ้ายนั่นไงผมว่าแล้วไง โอเคเขาวงกตนี้ก็ถือว่ายังง่ายอยู่มันง่ายมากๆเลยนะอย่างน้อยก็ขอด่านที่มันโหดๆกว่านี้หน่อยด่านนี้ก็คือการหา หา key password จาก ในห้องนี่แหละ แต่จริงๆคุณดูก็รู้ว่ามันซ่อนหลังป้ายเพราะฉะนั้นเรามาดูตรงนั้นหลังป้ายนั่นไงผมว่าแล้ว รหัสคือห้าเก้าสองหนึ่ง ห้าเก้าสองหนึ่ง เอาเราผ่านไปแล้วถือว่าอันนี้ก็ ผมเล่นตั้งนานเพิ่งถึงด่านหกเลย ด่านมันก็ค่อนข้างไกลอยู่นะแต่ไปเล่นไป ด่านนี้ด่านนี้เป็นการใช้สมองจริงๆแล้วครับคือผมไม่สามารถเข้าไปได้ คุณดูสิถ้าเป็นคนตัวละครแบบทำตัวใหญ่ๆมานี้คุณเข้าไปไม่ได้เลยนะ ผมจะผ่านมันไปยังไงดีง่ายๆเพียงแค่คุณหันข้างไว้ถ้าเข้าทางตรงไม่ได้ก็ทางข้างๆนี่แหละ ด่านต่อไปนี้ผมว่ามันไม่น่าใช้ ในการใช้สมองอะไรมันผมว่ามันน่าจะใช้ความสามารถแทนการกดปุ่มคลิกตรงนี้แล้วเราก็ลงไปด้านล่างและแน่นอนด้านล่างนี้ มีของ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรนั้นงั้นเราลองเดินลงไปเลยดูดีไหมหรือว่ามันปุ่มเกลียนวะ ตรงนั้นมีสีแดงหรือว่าให้หลบ ผมว่าน่าด่านนี้น่าจะใช้ความสามารถใช่แล้วมันใช้ความสามารถมันไม่ได้ใช้สมองเอา เออทำไมกันโอเคกดปุ่มใหม่ มา นั่นไงคุณเห็นไหมใช้ความสามารถความสามารถ ทาแล้ว มาใช้แล้วสมองเข้ามาในประตูมิติ แล้วก็ขึ้นมาคือมันเพื่ออะไรวะจริงๆเปิดประตูให้ผ่านเลยก็ได้นะ มาตอนนี้สมองผมนั้นได้พัฒนาเอา โอเคตอนนี้มันน่าจะยังไม่พัฒนาด่านนี้ก็เป็นด่านที่ใช้ความสามารถเหมือนกัน คือมันไม่ได้ใช้สมองของด่านนี้นะ อาลาผ่านไปแล้ว และคุณจะสังเกตเห็นตัวหนังสือที่อยู่ด้านบนหัวผมผมจะได้วิโล เอาเวทหรืออะไรสักอย่างเหลือขอโทษที่อ่านไม่ถูก แต่ตรงนี้ก็จัดการ ผลักบล็อกของคุณ ตรงนี้ก็คุณสามารถกด reset ได้ถ้าคุณไม่มั่นใจใน ความสามารถตัวเองแต่แน่นอนผมนั้นมั่นใจอยู่แล้ว ผลักบล็อกเลยอันนี้โอเคอันนี้ผมเชื่อว่าใช้สมองแต่แตกต่างจากเมื่อกี้มันมันกระโดดเอามันมันใช้ความสามารถ เอาละมาตรงนี้แหละน่าจะได้นั่นไงมีปุ่มด้านบน ผ่านไปแล้ว และด่านต่อไปที่พี่แกให้มาก็คือด่านใช้สมองเหมือนกัน โอเคพี่แกเอาปุ่มโดดผมออกไปด้วยจริงๆเราสามารถเดินข้ามตรงนี้ไปได้แต่พี่แกออกไป ดังนั้นเราก็ต้องใช้สมองแล้วแหละ ทำการผลักบล็อกมาตรงนี้เพื่อเป็นการตอนขึ้นไป เดี๋ยวนะถ้า หรือว่าตรงทั้งนี้ เอาบล็อกค่อยๆลากกันไปแล้วก็ เสาเลี้ยงมัน แบบนี้แหละถ้ามันเอียงหวังว่ามันจะไม่ตก โอเค คือมัน อย่าเยอะนะอย่านะอย่าตกนะ อย่าตกนะโอเคประมาณนี้แหละ ต่อไปบล็อกทางฝั่งนี้ก็ทำการดันเข้าไปที่ช่องตรงนี้ ช่องว่างตรงนี้ดันมันเข้าไป มันดันยากจังเว้ย ตรงนั้นก็ โอเคผมต้องเล่นมุมแล้ว มา แล้วก็ดันผลักขึ้นขึ้นไป เออเมื่อกี้กดอะไรวะ แล้วก็ค่อยๆผลักอย่านะอย่านะอย่าลนนะอย่าเนี่ย เรียบร้อยได้แล้ว โอเคด่านนี้ใช้สมองจริงๆหรือเปล่าวะผลักขึ้นมานี้ต้องใช้ความสามารถแทนนะ มาด่านต่อไปนี้น่าจะโอเคด่านนี้น่าจะใช้สมองเหมือนกัน จริงอุ๊บจริงๆเราสามารถโดดข้ามไปได้เนี่ยนะแต่พี่แกเอาปุ่มโดดออกไปเหมือนที่ผมบอก ด่านนี้เราใช้ความจำเอา จำเส้นมันให้ดีมันจะมีแสงขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วผมจะต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินตรงฝั่งนี้ โอเคมาแสงมันขึ้นแบบขึ้นมานิดหน่อยกูต้องจำให้แม่น คือผมจริงๆผมอยากโดดข้ามไปตรงนี้เลยนะแต่ก็ยังว่าแล้วปุ่มพี่แกเอาไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินตามไป ตรงนี้ แสงขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ไปเกือบสุด เกือบสุดโอเคมา ตรงนี้ก็ไปเกือบสุดแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจว่ะโอเคไปสุดได้ ตรงนี้ก็เฉลียงมานิดหน่อยผ่านแล้ว แต่นี้ก็ถือว่าใช้ความจำใช้สมองอยู่ไม่ได้ใช้ความสามารถมาด่านนี้ให้เราทำอะไรด่านนี้ให้ทำการหา ตัวเลขจาก บล็อกสีม่วงนี้ว่ามีกี่อัน ถ้างั้นเราก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด แปดอันหรือเปล่าถ้างั้นทำการใส่แปดไป ถูกไหมก็ติ๊กถูกด้วยแสดงว่าเรานับถูก เข้ามาด่านต่อไปด่านต่อไปนี่เป็นด่าน เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้เหรอถ้างั้นเราก็ต้องเดินไป มุมนี้เอาไม่ใช่ โอ้มันต้องสุด โอเคมันจะมีตรงด้านขวานี้ให้เราเออไม่สิด้านซ้ายเราเป็นดูเป็นแบบแผนสามารถเดินไปได้ หนึ่งสองสามผมต้องค่อยๆเดินเมื่อกี้เดินพลาดไปหน่อย แล้วก็เข้ามาตรงนี้ตรงสุดบล็อกที่สามแล้วก็เดินออกไป ด่านนี้ก็ถือว่ายังไงอยู่นี่ขนาดผมได้ ไอ คิว มายี่สิบสองหรือว่าด่านยี่สิบสอง โอเคด่านนี้ผมว่าไม่น่าใช้สมองเลยใช้ความสามารถล้วนๆเลย โดดผ่านไป คือทำไมพี่แกถึงเอาด่านความสามารถมาวะแย่งแววหรือไง และด่านนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งที่เราต้องใช้ความสามารถ ใช่เราใช้ความสามารถเราไม่ได้ใช้สมองเลย ทำการ เดินไปตามทางตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆ แล้วตอนนี้ปุ่มกระโดดเรากลับมาแล้วเราสามารถกระโดดได้แล้ว โอ้ คือจริงๆผมนึกว่ามันติดกำแพงโอเคไม่มันไม่ได้ติด กระโดดขึ้นไปได้เลยไหมดูแล้วไม่น่าได้ แต่งั้นก็ทำการค่อยๆไปเหมือนเดิม ค่อยๆเดินไปแล้วก็ตรงส่วนนี้จริงๆผมนึกว่าตรงนี้มันติดกำแพงนะแต่มันไม่ได้ติด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ผ่าน โอเคฝั่งนั้นตรงนี้โดดไปได้เลยไหมถ้างั้นโดดไป โอเคโดดไม่ผ่าน เอาแถมให้เริ่มใหม่ด้วย โอ้นี่มันสุดยอดมากดังนั้นผมต้องเล่นแบบใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าไว้ตรงนี้ไปสุดได้ โอเคมาตรงนี้ยากสุด ใจเย็นใจเย็นกระโดดข้ามไม่ได้ มาและตอนเดินลงมาแล้วก็ไปด้านซ้ายง่ายกว่า ค่อยๆขึ้นไปก็ คือจริงๆถ้าคุณตกลงไปตายที่แล้วก็มันให้เดินไปใหม่ ฉะนั้นแล้วเราต้องค่อยๆใจเย็นแต่เพื่อนนี้เล่นไม่เย็นเลยนะ เอาเรามา ค่อยๆเดินมาตรงนี้ช้าๆช้าๆแล้วก็ค่อยๆนี่แหละความปลอดภัยตรงนี้ น่าจะสุดหรือเปล่า โอเคกับผมเดินตกไปแล้วนั่นไงเพื่อนเดินลงมาตกตายซะงั้นสุดท้ายก็ต้องเริ่มใหม่เพื่อนนายต้องใจเย็นๆเราเดินได้ผ่านเมื่อกี้นายมาเห็นหรือไงผ่านมาได้จริงๆผมอยากลองเดินลงไปนะแต่ไม่ดีกว่าวะเดี๋ยวมันให้เริ่มใหม่ เอาเรามาถึงด่านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วและด่านนี้ด่านที่สิบหก มีนูบอยู่หนึ่งคนจากที่ดูแล้วเราน่าจะต้องคุยกับพี่แกทำการกดคุยไป เฮ้ยนายอยากรู้รหัสโค้ดจริงๆหรือเปล่า แน่นอนฉันอยากรู้มาก Smell a number the smell number yes แต่มันง่ายมากเลยล่ะ ง่ายเลยวะหรือว่าพี่แกซ่อนไว้อยู่ตรงไหนสักที่ คือบางคำผมแปลไม่ออกนะ แต่งั้นลอง ดูว่ามันอยู่ในห้องวะ เออ คือผม แปลไม่ออกจริงๆนะหรือว่าอยู่ในบนเก้าอี้พี่แก บนเก้าอี้พี่แกก็ไม่มีในบนหัวหรือเปล่าบนหัวก็ไม่มีถ้างั้นเราคงต้องคุยกับพี่แกแล้วอ่ะเรามารอบนี้ผมจะพยายามไปนะ พี่แกบอกว่าอยากได้โค้ดอย่างนั้นเหรอโค้ดที่แท้จริงคือ บนเครื่องสูบอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันอาจจะยากก็ได้นะพี่แกบอกว่า ตัวเลขทั้งหมดนั้นมันเหมือนกันเหมือนกันทุกตัว ใช่แล้วแต่พี่แกบอกว่าไม่ต้องการที่จะพูดไปมากกว่านี้ แต่มันไม่ใช่ตัวเลขต่ำนะมันง่ายมากๆเลยง่ายมากๆเลยไหนลองดูเพื่อนที่เพื่อนไม่มีใบให้เราเลย ตัวเลข เอ่อโอเคผมว่าผมน่าจะติดด่านนี่แหละ แต่ลองง่ายๆถึงสามสี่ไม่ถูก เอ่อถ้ามันไม่ถูกแล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อศูนย์ หนึ่ง สามก็ไม่ถูกว่ะงั้นผมก็ต้องใช้ของที่เกมนี้มีมาให้คือการกด skip เราสามารถกด skip ด่านได้จากด้านซ้ายตรงนี้ เอาละกดกันเลยมันก็จะ warp เรามาที่หน้าประตูแล้วก็ทำการยิงเลเซอร์พังประตูโคตรโหด และผมต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคือคำใบ้พี่แกมันมันบอกมันจะง่ายนะแต่ผมไม่เข้าใจคำใบ้เองละมันอาจจะง่ายจริงก็ได้